อิหยังวะ คืออยู่ใกล้แท้ ปลาอิหยังนี่ อุ้ย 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 เอาไปรอดได้สบายเด้อลูก ลูกเพาะ ลูกเพาะ <laughs> มอบ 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 เอ้ย ไปทางไหนไม่ว่า แต่ว่าพายเรือมานำก้นมา หัวหน้า เอาผลงานมาชมไม่เย็น ไปลี้บ่เย็นนี่ <laughs> หายเลย บ่หมานบ่น้อ โอ้ล่ะ พี่น้องผม มื้อนี้พรานโน่ขอเป็นพระเอกครับ หลังจากที่มื้อวานนี้พระโต้ยขอ แต่ว่าเพิ่นบ่หมาน <laughs> เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นนำพรานโน่พี่น้อง โอ้ แต่ว่าน้ำบักอย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังวะ คืออยู่ใกล้แท้ ปลาอีหยังนี่ อุ้ย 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 เอ้า ปลาหยังวะ
ปลาแต้หูดำๆ
แม่นบ่ อู้ อีหลีวะ
อีหลีเนาะ เห็นโตอยู่
อู้ คือถืกแต่ไว้เด้อ <laughs> หลังแรกเลยไหม เทโพครับผม ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้เขามีพระเอกแล้ว <laughs> โอ้ย แน่นอนครับ ตัวสวยๆ เลย <coughs> เงี้ยคือฟูงลงอยู่แนวนี้วะ
เงี้ยน้อง
วัดเราบ่เห็น มีอีกวะ
อีกหนักเลยก่อน บ่มีดอก
เทโพครับผม บักแตหูดำ ปลาแซ่บ ปลาแซ่บ เอา ท่านลุ้นนำเพิ่นอีก
เดี๋ยวเงี้ยก่อน
มันเป็นจังไดหัวหน้า <laughs> บอกแล้ว <laughs> ว่าใส่ บ่ นี่เป็นเทือกเบ็ด
ไว้นี่ละ
ลุ้นกับพรานโน่ก่อนนี่
โอ้ มันหนัก
<laughs> เงี้ยหอดบ่หลอน เน่าๆ ซั่นล่ะ
ปวดข้างอยู่บ่
เอา เดินทางต่อครับผม สิลอดสะพานไปนี่ล่ะ คือว่าสิลอดหลุมอยู่ ไปลุ้นกันพี่น้อง มันสิหลุมหรือบ่หลุม หัวแตกซะเนาะ หัวหน้า
เอายังอีกเพียกหนึ่งอยู่แม่นบ่ของมึงเนาะ
เอาไปรอดได้สบายเด้อลูก ลูกเพาะ ลูกเพาะ <laughs> มอบ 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 เอ้ย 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 โอ้ รอดแล้ว สบายครับผม แน่นอน แน่นอน พยายามเบ็ดครับบาด ลุ้นกัน
โอ้ หุ่นตัวเพี้ยเพี้ยอยู่หุ่นจานเอ้ย
มันถืกเบ็ดข่อยแล้วบ่น้อหัวหน้า ไป จังเบิ่งผลงานครับผม ปิดไว้ก่อนช่วงนี้ พาโน่ขึ้นฮอดฝั่งพี่น้อง เบิ่งก็ได้ จับให้เบิ่งแหน่ เทโพ พูนน่ะเทโพหนึ่ง อีก มันแน่นอนนี่หลีพี่น้องเอ้ย
โฟ
นี่ก็เทโพครับผม เทโพสอง
สอง
ดุก โอ้ยมันดุกหน้าเขานี่ โอ้ยยังไงเลยไง มาทันกับเถอะวะ สลิดก็มี
สลิด
เอ้ย
สลิดไง
ปลาดุกอีก ปลา ต้นซ่อนเถอะวะ
กระดูก
ลูกเป็ดบ่นี่
ลูกโม่
แน่นอนแน่นอน
ลูกเบ็ดก็มี
แน่นอน
ปลานิ่นน้ำท่วม
<laughs> อันนี้ลงมา ออกบ่อเข้ามาเนาะ
เข่งไง ผู้ดับฟาดนี่
โอ้ปลาสอยพี่น้องผม แม่บักใหญ่เลยกำเปียดครับผมนี่ สุดยอดสุดยอด มาเดินวะนะเขาเรารวบรวมผลงานเราปูนพี่น้องเอ้ยแม่แม่อยู่ไกลๆพุ่น ลีลาคัก เอามาเบิ่งแหน่ผลงานก็ได้
ทางยากอาดลาด
มือนี่พี่น้อง
นี่แหมรุ่นพอดีใช่ไหม
ยอมแพ้ไปก่อน
รุ่นพอดีใช่ไหม
นี่ครับผม ในปลาดุกมา3 ตัว ลุบ ว่าผ่านครับว่าผ่านมานี่ แต่ว่าก็โอ้ยแกงกินมาเบิด สู่พันโนบ่ได้
มันบอก
ถ้าเบิ่งหัวหน้าเพิ่นห้อมต้องแนวต้องแนวมาครับ
หกขักไหวเรีย
ไปทางไหนไม่ว่าแต่ว่าพายเรือมาน้ำก้นมาหัวหน้า เอาผลงานมาชมไม่เย็น ไปรี่บ่เย็นนี่ <laughs> หายเลยบ่มันบ่เนาะ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องพาไปลัดครับผม เห็นลัดซ้อมมันกันนะ คือหาลี่คนดีแท้หัวหน้า <laughs> หัวหน้าลี่มากครับผม เฮาว่ายอมมันต้องเบิ่งผลงานให้ได้ <laughs> ใส่ผลงานเจ้าเสียงไว้ใส่ บ่แม่นดอก <laughs> เฮ้ย โอ้ยจีก็เดียนหูจะเถียงว่ามีหลายดีในยามเพิ่น ไป
โอ้ยก็มี
ตามไปเบิ่ง
พ่อเกือบ เฮ็ด
เอา
เอาคนอยากเบิ่งหลาย
น้ำมันดูดไป โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ โอ้ย มีปลากาตัวหนึ่ง
นี่ใส่จานโอ้โห
ไปก็ว่าเรือนเจ้าหลายดอก ดุกล้วนเด้อเอา
ปลาดุกกูก็เอาใส่เบ็ด
โอ้ย อย่าว่าถอ
นี่ปลาขาวก็ใส่เบ็ดอยู่ โอ้ย ก็มันก็สูสี
ทางนี้ก็ใส่ปลาขาวตัวหนึ่ง
โอ้ย
สู้พรานโน่บ่ได้
ไอ้องค์หน่อย แม่นแล้ว ม่วงสองสอบ
โพด
มันห้อมกินในป่ากัน